สุทิน ผุดไอเดียจัดงบแบบแพ็กเกจจัดซื้อด้วยกันคิดด้วยกันหนึ่งยุทธศาสตร์หนึ่งยุทโธปกรณ์ จากนั้นเวลา 21:40 น.นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชี้แจงต่อถึงข้อสังเกตของสมาชิกกรณีการจัดงบกองทัพแบบเป็นโควต้าอยู่ว่า หมายความว่าทัพบกได้งบมากก็ต้องมากต่อไปทัพอากาศได้งบมากก็มากต่อไปทัพเรือได้งบน้อยก็ต้องน้อยต่อไปและต่างคนต่างซื้อซึ่งเป็นปัญหาที่กองทัพพูดคุยกันมานานแล้ว นายสุทินกล่าวว่าขอเรียนว่าจากการพูดคุยกับผู้นำเหล่าทัพซึ่งบรรลุในระดับหนึ่ง ว่าตนจะตั้งคณะทำงานขึ้นมาจะจัดงบประมาณใหม่โดยมีทหารเป็นคณะกรรมการ ตั้งใจว่าจะเริ่มทำในปี 69 โดยจะเป็นงบประมาณแบบแพ็กเกจคือ 3 เหล่าทัพและกองทัพไทยจะจัดงบโดยเอายุทธศาสตร์ประเทศเป็นตัวตั้งไม่ว่าภัยความมั่นคงมาจากทางไหนเช่น หากมีภัยคุกคามมาจากทางภาคใต้สถานการณ์ระอุกองทัพบกก็จะได้งบประมาณน้อยโดยไปเพิ่มงบให้กองทัพเรือมากหน่อย หากภัยความมั่นคงมาทางตะวันตกหรือตะวันออกทัพบกก็จะเป็นพระเอกจัดซื้อเยอะทัพเรือก็จะได้น้อยหน่อยคือต้องมาคุยกันยกน้ำหนักแต่ละเหล่าทัพก็จะเกิดการจัดซื้อแบบใช้ร่วมกันได้และรบร่วมกันได้ สูตรนี้ผมระมัดระวังที่จะทำเพราะเป็นเรื่องการปรับเปลี่ยนขณะนี้ตั้งคณะกรรมการศึกษาอยู่เป็นไปได้ว่าในที่สุดแล้วสิ่งที่ทหารเก่าและทหารใหม่อยากให้ทำจะสำเร็จในยุคนี้คือซื้อด้วยกันคิดด้วยกัน หนึ่งยุทธศาสตร์หนึ่งยุทโธปกรณ์แต่แยกกันซื้อขั้นตอนการซื้อแต่ละเหล่าทัพก็ไปว่ากันเองเดี๋ยวจะหาว่ารัฐมนตรีรวบอำนาจมาจัดซื้อที่ส่วนกลางระบบนี้จะตอบโจทย์กับกองทัพนายสุทินกล่าว